สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นม.2 ทุกคนนะคะ วันนี้เป็นไงอากาศดีไหมโอ้ยดีมากดีที่จะนอนอยู่ในผ้าห่มใช่ไหมคะ อากาศเป็นไงบ้างโอ้โหเย็นสบายโอ้ยอยากจะนอนอยู่ในผ้าห่มจังเลย แต่ไม่ได้จ้ะมาเรียนวิชาครูนอมก่อน จากสัปดาห์ที่แล้วเราเรียนเรื่องอะไรนะ กระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรมใช่ไหมคะ ซึ่งเป็นกระบวนการที่ การทำงานเนี่ยทำให้เป็นระบบกระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรมเนี่ยนะคะ เป็นกระบวนการสำคัญมากเลย ที่ทำให้การทำงานของเราออกมาอย่างเป็นระบบ ซึ่ง ถูกนำมาใช้ในการแก้ปัญหาความต้องการของใครลูกของมนุษย์ไงนะ จากสัปดาห์ที่แล้วลืมหรือยัง กระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรม มีทั้งหมดกี่ขั้นตอนคะ มีกี่ขั้นตอน อะไรนะ แม่ถูกต้อง6ขั้นตอน ขั้นตอนที่1อะไรเอ่ย ใช่แล้วระบุปัญหา ขั้นตอนนี้ เป็นอะไร เป็นขั้นตอนทำความเข้าใจเกี่ยวกับปัญหาหรือความต้องการที่เกิดขึ้นในสังคมใช่ไหมคะ แล้วเราต้องการแก้ปัญหานั้นๆแน่ เราระบุปัญหาได้แล้ว ขั้นตอนที่2ทำอะไร ระบุเสร็จเรารู้แล้วเราจะทำอะไรแล้วใช่ไหมล่ะ เราจะแก้ปัญหาอะไรดีเรารู้แล้ว เราต้องรวบรวมข้อมูล ศึกษาแนวคิดที่เกี่ยวข้องกับปัญหาที่เราจะนำมา แก้ปัญหานั้นๆนะเกี่ยวกับข้อมูลต่างๆที่จะแก้ปัญหาที่เราหาเจอแล้ว พอได้ขั้นตอนที่2ปุ๊บไป ขั้นตอนที่3ทำอะไร ออกแบบวิธีการแก้ ปัญหา วิธีออกแบบนี้เป็นไง เป็นออกแบบหรือสร้างชิ้นงานหรือสร้างโมเดลขึ้นมาใช่ไหมคะ สร้างขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหานั้นๆที่เราเผชิญอยู่ใช่ไหม ต่อไปพอได้เราออกแบบเราอะไรหนึ่งละ เราต้องวิธีการออกแบบนี้คิดมาเลย1วิธีนะหรือ2วิธี3วิธี4 5วิธีแล้วแต่เราจะออกแบบนะคะ ต่อไปขั้นตอนที่4หลังจากออกแบบเสร็จเราก็ต้องวางแผนล่ะที่นี่ วางแผนและดำเนินการแก้ปัญหา ทำตามที่เราออกแบบไว้เป็นขั้นเป็นตอน อันไหนมาก่อนอันไหนมาหลังนะคะ เพราะฉะนั้น พอเราวางแผนเรียบร้อยเสร็จเราก็ลงมือทำเลย ลงมือปฏิบัติตามขั้นตอนที่เราได้วางไว้ใช่ไหม ต่อไปขั้นตอนที่5เราสร้างออกมาแล้วเป็น1ชิ้นที่เราต้องการ เราก็ต้องมาทำการทดสอบประเมินผลและปรับปรุงแก้ไขวิธี การแก้ปัญหาหรือชิ้นงานนั้นๆเราได้ชิ้นงานมาแล้วนี่ใช่ไหมล่ะเราจะต้องทดสอบก่อนว่ามันใช้ได้จริงไหมไม่จริงอะไรยังไงนะคะซึ่ง ในการ ทดสอบประเมินผลเนี่ย เราต้องคำนึงถึงทรัพยากรที่เรามีอยู่ด้วย ว่าหามาได้หรือไม่ทำได้หรือไม่มีจริงไหม เป็นไปได้ไหมนะต้องดูให้ดีนะแต่ถ้า ไปต่อไม่ได้ ไม่มีแล้วอะไรก็ไม่มีไม่มีสักอย่างมีแต่ปัญหาอย่างเดียว สร้างอะไรไม่ได้สักอย่างเลยทำยังไง วกกลับไปสิคะถอยหลังจะกลับไปขั้นตอนที่1ใหม่ระบุปัญหาใหม่เลยนะคะเราก็กลับมาขั้นตอนนี้ใหม่เลยกลับมาเลยขั้นตอนเนี้ยขั้นตอนที่1ของเรากลับมาทำใหม่เลย เริ่มใหม่1 2 3 4 5แต่ถ้า มันมีความเป็นไปได้มันทำได้นี่มาได้ก็ไปต่อ ไปต่อขั้นตอนต่อไปของเราไปต่อเลย ขั้นตอนที่6สร้างออกมาสำเร็จทดสอบเรียบร้อยขั้นตอนนี้ประกาศให้โลกรับรู้เลยนำเสนอชิ้นงานของเรานำเสนอวิธีการแก้ปัญหาของเราแล้วก็ผลการแก้ไขปัญหาของเราเป็นยังไงใช้งานได้จริงเป็นยังไงบ้างนะคะเราก็ เสร็จแล้ว6ขั้นตอนทีนี้ เราจะนำมาประยุกต์ใช้กับชิ้นงานของเรายังไงดีอ่ะ คิดหนักเลยมาวิธีการประยุกต์ใช้ประยุกต์ยังไงดีแลวิธีประยุกต์ใช้ขั้นตอนที่1แป๊บ ระบุปัญหาประยุกต์ใช้ยังไงดี อ่ะเอาสักเรื่องหนึ่งดีกว่า ระบุปัญหาครูได้มาละสมมุติครูคิดปัญหามาละครูเจอแล้วปัญหาของครูตึ้ง ปัญหาแมลงวันจำนวนมาก ในชุมชนที่เกิดจากการตากอาหารแห้งเป็นไงเราตากปลาอะไรยั่วยวนน้ำลายแมลงวันกลิ่นใช่ไหม ไม่ได้กลิ่นปลาฉันก็จะมาตอมละตากหมูอุ้ยได้กินหมูฉันก็มาตอมละแมลงวันนี้กับของที่เราตากแห้งเนี่ยมันพร้อมจะมาตอมของเราจริงๆนะ ลองตากดูสิมาแล้ว ไม่ทันไรมันก็มาแล้วดูตัวมักเอด พร้อมที่จะตอมของเราทุกเมื่อทุกเวลานะคะทีนี้เรารู้แล้วปัญหาของเราแมลงวัน มาตอมอาหารเราเราจะต้องหาวิธีสร้างอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อที่จะมาจัดการไอ้เจ้าแมลงวันเนี่ยไม่ให้มาตอมอาหารของเรานะคะ หลังจากเจอปัญหาแล้วขั้นตอนที่2ล่ะเราก็จะต้องมารวบรวมข้อมูลและแนวคิดที่เกี่ยวข้องกับปัญหานะคะ มาทำยังไงดีเนาะ รวบรวมกันข้อมูล เราจะรวบรวมข้อมูลและวิธีการแก้ปัญหา แล้วเลือกวิธีการที่จะใช้ในการแก้ปัญหาโดยวิธี ในที่นี้เราจะสร้างตู้อบ อบอะไรก็ไม่รู้ ตู้อบเราจะสร้างตู้อบนะคะ ซึ่งเนี้ยเราจะต้องใช้หลักการอะไรบ้างเนาะมาช่วยไหนดูต่อ สร้างตู้อบปึ๊บ เราจะสร้างตู้อบแล้วนี่ อบอะไรดีอะใช้พลังงานอะไรดีในการอบ มา อบแห้ง น่าสนใจอบแห้ง ใช้ตาข่ายคลุม เอาตาข่ายคลุมไว้แสงแดดก็ ส่องถึงอาหารเราทั่วถึงไหมไม่ถึงโดนเนื้อ ตาข่ายคลุมไว้อีกโอ้ไม่ได้อะไรดี ใช้คลื่นไมโครเวฟ โอ้โหต้นทุนสูงมากจะเอาคลื่นไมโครเวฟมาอบหมูแดดเดียว กิน1วัน ไม่คุ้มละไม่ไหวละเราต้องสร้างอะไรมาสักอย่างของเราเองสร้าง วิธีการที่3ออกแบบวิธีการแก้ปัญหาขั้นออกแบบนี้แหละเราจะต้องเริ่มสร้างเริ่มออกแบบ เริ่มพัฒนา ทำอะไรดีปุ๊บออกแบบตู้อบที่ใช้พลังงานแสงอาทิตย์เหลียวดูซ้ายเหลียวดูขวามีอะไรบ้าง มีกล่องโฟมอยู่หลังบ้าน1อันเอานั่นแหละมา ปึ๊บแม่กล่องโฟมอุปกรณ์มีบ้างไม่มีบ้างก็หามาแถวนี้แหละ อันดับแรกเราจะต้องมีกระดาษฟอยล์สีเงินรู้จักไหมกระดาษฟอยล์สีเงินรู้จักใช่ไหมที่มันสะท้อนแสงแป๊บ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 นั่นแหละ เสร็จแล้วกระดาษฟอยล์สีเงินกระดาษลูกฟูก หรือฟิวเจอร์บอร์ดก็ได้เนี่ยใช้ฟิวเจอร์บอร์ดก็ได้1อัน ใช้แทนกันได้นะคะต่อไปกล่องกระดาษเล็กๆอีก1กล่องเอามาใส่ไว้ข้างในตรงนี้ กล่องกระดาษเล็กๆต่อไปมีอะไรอีกกล่องกระดาษเล็กๆจะต้องเล็กกว่ากล่องข้างนอกนะคะไม่งั้นใส่กันไม่ได้เสร็จแล้วกระดาษสีดำแม่กระดาษสีดำเราจะเอาทำไงกระดาษสีดำเราจะเอารองไว้ใต้ข้างล่างแม่ แต่นี้ยังไม่มี แต่เราจะมีวิธีเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็จะมีกระดาษหนังสือพิมพ์มาใส่รองไว้ตรงนี้ให้เรา กล่องโฟมใหญ่ของเรานี่กล่องโฟมใหญ่ แล้วก็จะมีแผ่นสะท้อนความร้อนและมีฟองน้ำอยู่ด้านหลัง อุปกรณ์มีไม่ครบจินตนาการไปก่อนอุปกรณ์ไม่ครบจินตนาการไป ออกแบบเสร็จขั้นตอนล่ะขั้นตอนการสร้าง ตายละครูไม่ได้ทำสไลด์ไว้ให้เรา อันดับแรกต้องเอา ขั้นตอนทำยังไงดีอันดับแรก เดี๋ยวให้นักเรียนไปคิดขั้นตอนการผลิตกล่องเองนะคะ ให้นักเรียนคิดขั้นตอนมันจะมีในใบงานเดี๋ยวให้นักเรียนทำนักเรียนต้องคิดเองว่าจะทำยังไงดีให้มันออกมาเป็นอย่างนี้นะคะ ต่อ หลังจากเราออกแบบได้กล่องเรียบร้อยแล้ววางแผนขั้นตอนที่ 4 วางแผนและดำเนินการแก้ปัญหา ทำยังไงล่ะ นั่นไง กล่องของเราเห็นไหมกระดาษสีดำ อยู่มองนี้ กระดาษสีดำอยู่มองนี้ นี่ กระดาษสีดำของเรา กระดาษสีดำเอามาใส่ข้างล่าง เสร็จแล้วด้านข้างติดกระดาษฟอยล์ กระดาษฟอยล์สีน้ำเงินที่เรามีเนี่ยติดด้านข้างนี้ ติดรอบกล่องด้านในเลย เสร็จแล้วก็นำกล่องเล็กๆมาวางไว้ตรงกลางของมัน กล่องเล็กๆวางไว้ตรงกลางนี้สมมุติว่าเป็นกล่องนักเรียนไม่เห็นเป็นกล่องก็ให้เห็นเป็นกล่องเนี่ยครูก็ว่าเป็นรูปสี่เหลี่ยม กล่องเล็กๆอยู่ข้างในนี่สมมุติ แต่ในความเป็นจริงถ้าเราได้เรียน ออนไซต์จริงๆเราก็จะได้ลงมือทำกันแหละแต่มันไม่มีไม่เป็นไร เราก็ติดอะไรให้เรียบร้อยเลยปุ๊บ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 เรียบร้อยหมดแล้วอะไรก็ไม่รู้ทำเป็นนำกระดาษนำอะไรมาหุ้มให้เรียบร้อยออกมาเป็นแป้นงานกล่อง หรือว่าตู้อบพลังงานแสงอาทิตย์นะคะออกมาเรียบร้อยได้ชิ้นงานออกมา1ชิ้น ในการวางแผนและดำเนินการแก้ไขปัญหาเนี่ยให้นักเรียนได้ไปเขียนลำดับขั้นตอนการสร้างขั้นตอนที่1เอากล่องมาทำอะไร2ทำอะไร3ทำอะไร4ทำอะไรให้นักเรียนคิดเองในใบงานนะคะเดี๋ยวครูจะมีลิงก์ให้นักเรียนทำนะคะ ต่อหลังจากเราสร้างเรียบร้อยเราต้องทดสอบดิทำงาน ใช้งานได้จริงไหมแก้ปัญหาได้จริงไหม ทดสอบโดย อะไรนำอุปกรณ์มาทดสอบโดยใส่ปลาสลิดเนื้อหมูเนื้อวัว ลงในเตาอบพลังงานแสงอาทิตย์ของเรา ในการจะใส่ลงไปน่าจะมีตะแกรงวางหน่อยนึงนะ ใส่ไปใส่แล้วทำไงเอาไปตากแดดตากแดดแล้วทำไงต่อทิ้งไว้อย่าเพิ่งทิ้งไว้สังเกตก่อนลักผ่อมัน แอบดู มีแมลงวันมาตอมไหม เยอะไหมน้อย หรือว่าไม่มีเลยเนาะสังเกตดูให้เรียบร้อย ผลปรากฏว่าจากการสังเกตละทำได้จริงแหละแมลงวันก็ไม่ค่อยมาตอมเพราะมันมีแสงแผ่นสะท้อนตามันไงลูกเหมือนเวลาเรา ใครเคยเห็นไหมที่รถยนต์จอดไว้แล้วเอาขวดใส่น้ำอ่ะตั้งไว้แถวล้อรถใช่ไหม หมาก็ไม่มาฉี่ใช่ไหมอันนี้ก็หลักการเดียวกันนะคะแผ่นสะท้อนความร้อนมันก็แยงตาแมลงวันไงมันก็เลยไม่กล้าเข้าไปตอมนะคะ หลังจากนั้นเป็นไงดูต่อสิแน่นแด้ไม่มีแมลงวันสักตัว เสร็จฉันละหมูแดดเดียวของฉันวันนี้ ได้กินแน่นอนตากแดดเดียวพอนะคะแมลงวันก็ไม่ตอมสะอาดปลอดภัย กินได้ ใช้งานได้จริงเพราะฉะนั้นใช้งานได้จริงแล้วทำไงต่อประกาศให้โลกรับรู้ ว่า ชิ้นงานเราสำเร็จแล้วจากการสังเกตนำเสนอสิจากการสังเกตผลปรากฏว่าแมลงวันไม่มาตอมหมูของฉัน ในช่วงเวลาที่แดดร้อนที่สุดคือไม่มีแมลงวันมาเลยแดดร้อนที่สุดคือเวลาไหนถึงเวลาไหนนักเรียนทราบไหม เวลา 11 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกาไงแดดร้อนสุดๆนะ เราก็จะได้หมูแดดเดียวมากินแล้วเพราะฉะนั้นช่วงที่เวลาที่เหมาะสมที่สุดในการตากอาหารให้แห้งคือ ช่วงเวลา 11 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกาหลังจากตากแห้งแล้วทำไงลูกเอามาทอดสิ เย็นนี้แหละจะกินหมูทอดแน่เราก็จะได้หมูแดดเดียวมาทอดไอ้ตู้นั่นล่ะ ตู้อบพลังงานแสงอาทิตย์ของเราอะ ทิ้งไว้งั้นแหละไม่ได้จะไปทิ้งไว้อย่างนั้นได้ไงเอามาทำอะไรลูกเอามาทำความสะอาดให้เรียบร้อยเก็บไว้ใช้ครั้งต่อไปได้นะคะนั่นเตาของเรา และแล้วตัวอย่างเตาของเราก็จบ ลง ด้วยเหตุเช่นนี้6ขั้นตอนทีนี้งานของนักเรียนใบงานครูจะให้ใบงานของนักเรียนนะคะให้นักเรียนตั้งชื่อเตาอบของนักเรียนเองห้ามเลียนแบบครูนะ ครูตั้งเรียบร้อยแล้ว ตู้อบพลังงานแสงอาทิตย์ของครูนักเรียนห้ามเลียนแบบตั้งชื่ออะไรก็แล้วแต่นักเรียนห้ามเลียนแบบของครู นะแล้วเสร็จแล้วให้เขียนขั้นตอนการทำ แล้วก็ เขียนวิธีการทดสอบนักเรียนจะทดสอบยังไงจินตนาการเอานักเรียนจะทดสอบยังไงนักเรียนจะลอกครูก็ได้ตอนทดสอบอนุญาตให้ลอกนะคะแต่อย่าลอกทั้งหมดนะคะโอเค หน่วยกรณีศึกษาก็จบลงแล้วนะคะ ทำใบงานให้เรียบร้อยนักเรียนทำใบงานให้เสร็จก่อนทำไม่เสร็จ ไม่ให้ออกห้องนะคะต้องทำให้เรียบร้อยถึงจะออกห้องได้นะคะอย่าให้งานมันค้างคาทำให้จบ นะโอเค เดี๋ยวครูให้ลิงก์แล้วนักเรียนทำใบงานนะคะ